หนึ่งสองสามพี่ต้าชิดขานี่หลุดขาถ่างเกินไปไม่หล่อครับ หนึ่งมองที่พ่อครับหนึ่ง
นั่งนี่หน่อยนะ มันเงียบช่วงนึงเนาะ ก็ซื้อไปเรื่อยชอบไปเรื่อย
โอ้
แล้วก็ ส่วนมากเด็กนี่ป้าแนะนำให้แบบว่าเช่าก็100เราเพิ่มอีก100 200ก็ซื้อเป็นของตัวเอง
ได้ชุดใหม่
จะได้ไปทำกิจกรรมโรงเรียนไง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกรกนกวงประชาสุขค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ครอบครัวของกรกนกเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่จริงกู้ชาติยวนก่อนที่เป็นประเทศเวียดนาม
ครับ บ้างครับ
โอ้โหคึกคักมากค่ะ คนมาเที่ยวเยอะมากจริงอยู่มันจะขาดช่วงอันหนึ่งคือสถานการณ์โควิดค่ะอาจจะโดนปิดมั่งสองเที่ยวแต่พอเปิดเท่านั้นแหละค่ะคนมาเที่ยวแห่แหนมหาศาลแต่เราต้องระวังค่ะแต่สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านลุงโฮจริงๆน่ะเป็นสถานที่โปร่งโล่งแล้วก็บรรยากาศคือพืชพันธุ์ผลไม้เยอะ กลายเป็นว่ามันร่มเย็นอะไรนะมัน
เป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้อนรับแขกอยู่ในที่อนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ค่ะ
ครับจากในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลในครั้งนี้ ที่นี่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
คือวันนี้เมื่อวานนี้กับวันนี้2 วันนี้คนเยอะมากค่ะตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคนก็หลั่งไหลเข้ามาเลยค่ะ
อืมครับครับพอทราบไหมครับส่วนใหญ่มาจากจังหวัดไหนหรือที่ไหนบ้าง
ส่วนมากจะมาจากต่างจังหวัดค่ะวันนี้รู้สึกว่าคนร้อยเอ็ดมาเยอะมากค่ะ
ครับ
ร้อยเอ็ดขอนแก่นแล้วก็บึงกาฬเมื่อกี้นี่ก็มีกลุ่มหนึ่งของบึงกาฬมาค่ะ
อืมครับผมครับ
พอดีคุณลุงเป็นคุณครูสังคมค่ะ ก็เลยอยากศึกษาประวัติศาสตร์ของลุงโฮจิมินห์ชาวเวียดนามนะคะ ที่ได้อพยพมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้ค่ะ
ครับมาที่นี่นี่ได้รับคำแนะนำที่ดีไหมครับ
ได้รับคำแนะนำที่ดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีสถานที่ท่องเที่ยวสวย ผู้คนเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ช่วงเทศกาลหยุดยาวก็ขอให้มาพักผ่อนที่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งมีทั้งพญานาคความเชื่อนะคะ แล้วก็แหล่งสถานที่วรรณคดีโบราณนะคะ ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งเลยค่ะ
ครับแล้วจากนี่จาก สถานที่ที่นี่น้องจะไปเที่ยวไหนต่อ
ก็จะกลับขอนแก่นค่ะ เพราะว่าเรียนต่อปริญญาโทค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เรียนอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ครับครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ